ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Air-Rors ค่ะ พอดแคสต์ที่เราจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวของวิกฤตในการบินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่องบินนะคะ หรือว่าเป็นบนเครื่องบินแต่ว่าตกพื้นไปเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะคะ
ครับ
วันนี้พบกับมีนา
และโจ้ครับ แล้วก็อย่างที่เราบอกทุกๆครั้งนะครับว่าการที่เราเอาเคสต่างๆมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้อยากให้ทุกคนกลัวการบิน แต่แค่อยากให้รู้ว่าทุกๆเคสที่มันเกิดขึ้นมันทำให้การบินมีการพัฒนาและมีความปลอดภัยมากขึ้น และสำหรับเคสวันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ กับเหตุการณ์เครื่องบินตกแค่หนึ่งนาทีก่อนที่จะแตะพื้น
อืมซึ่งจริงๆอ่ะไฟล์เนี้ยบินมาสิบกว่าชั่วโมงเลยนะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ
อืม
แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นหนึ่งนาทีก่อนจะจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
ก็คือจะจบอยู่แล้วแหละ flight นี้จะแบบว่าจะ smoothly ended อยู่แล้วอะแต่ก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้าย
ไฟล์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง มารับฟังกันได้เลยค่ะเอ่อต้องบอกพี่โจ้ก่อนนี้ว่าไฟล์เนี้ยจริงๆไม่น่าจะมีเหตุการณ์เลวร้ายนี้เกิดขึ้นได้เลยค่ะ ด้วยความที่ไฟล์นี้มีนักบินถึงสี่คน
อืม
แบ่งเป็นกัปตันสาม
<laughs>
นักบินผู้ช่วยหนึ่งนะคะโหกัปตั่นสามคนเลยนะ
ใช
มันแบบเรียกได้ว่ามันคนมันเยอะมากอะ
ฟังดูแล้วมันควรจะปลอดภัยที่สุดใช่ไหม
ใช่ น่าจะปลอดภัยที่สุดด้วยซ้ำแต่ยังไงก็ตามค่ะ
อ่า
มันเกิดมาแล้วค่ะ เคสนี้ค่ะ เกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมปี สองพันสิบสาม ค่ะ กับสายการบิน Asiana Airlines Flight สองหนึ่งสี่ ซึ่งเขาเดินทางจากเกาหลีใต้นะคะ แล้วก็ตั้งใจจะมุ่งหน้าไปยังสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่สนามบินนานาชาติซานฟรานซิสโก
อืม
เครื่องบินในวันนั้นที่เขาใช้ค่ะ ก็คือ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย อี อาร์ ค่ะในไฟล์นั้นค่ะ มีผู้โดยสารนะคะ เรียกได้ว่า สามร้อยเจ็ด ชีวิต อันนี้รวมรวมลูกเรือแล้วก็นักบินแล้ว ในไฟล์นี้ค่ะ กัปตันคนแรกอายุ สี่สิบห้า ปี ชั่วโมงบินเขาเนี่ย เก้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็เป็นกัปตันมาแล้วเนี่ยกว่า สามพัน ชั่วโมงนะคะ ส่วนกัปตันคนถัดไปอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ เอ่อ เขามีชั่วโมงบินมาที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย กว่าชั่วโมง แล้วเคยบินแบบ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี่ยที่ สามพัน กว่าชั่วโมง ต้องบอกก่อนว่าคนที่ทำการแลนเครื่องวันนั้นค่ะ ก็คือนักบินผู้ช่วย
อืม ก็คือต้องบอกว่า
นะคะ
flight เนี้ยเขาเป็น flight ที่เขากำลัง training เพื่อที่จะเรียกว่าเปลี่ยนแบบเครื่องมาเป็น Boeing ตัวตองเจ็ดตัวนี้แหละ
อืม
โดยที่มีกัปตันอีกท่านก็คือเป็น crew กัปตันนั่นแหละนั่งขวาเป็นทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเป็น co-pilot ให้
ในไฟล์วันนั้นค่ะ ก็บินมาอย่างราบรื่นเลย สิบ กว่าชั่วโมงนะคะ แต่พอเหลืออีกไม่กี่นาทีค่ะ เครื่องกำลังจะลงและมีความน่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือในการทำการบินไฟล์วันนั้นค่ะ ที่สนามบินของอเมริกาที่เขาเป็น destination ที่เขาจะไปถึงวันนั้นเนาะ
อืม
มีความขัดข้องค่ะ ของตัวช่วยทำการบินลงจอดค่ะ ทำให้ เขาอะไม่สามารถใช้ตัว glide slope
ใช่
ในการทำการบินได้
แต่วันเนี้ยบังเอิญว่าที่สนามบินซานฟรานเนี่ยทางสนามบินด้วยความที่วันนั้นอากาศดีด้วยใน
ซึ่งวันนั้นอากาศดีมากนะ
วันนั้นอากาศดีมากก็คือแบบสามารถใช้สายตามองรันเวย์แล้วก็ควบคุมเครื่องบินไปหารันเวย์นั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์อื่นๆช่วยแต่ด้วยความที่กัปตันเขาคือคือที่บอกว่าเขาเขามา
อากาศดีมาก
train ตัวตองเจ็ดเนี่ยเขาเพิ่งมา train แบบหมาดๆมากๆคือเขามาบินเครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด แบบแค่หลักสิบชั่วโมงอ่ะคือเขายังมีประสบการณ์กับเครื่องลำนี้น้อยมากเอาจริงสำหรับนักบินที่เพิ่งจะจับเครื่องบินตัวตัวที่ตัวเองไม่คุ้นเคยแบบเพิ่งมาจับใหม่ๆเนี่ยถือว่าเป็นความยากระดับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการที่เราต้องควบคุมระบบต่างๆของเราเองพร้อมกับการใช้สายตาในการเข้าเอ่อ landing บนรันเวย์ซึ่งเรียกว่าค่อนข้างยากและก็พอเข้าใจกัปตันแหละว่าเขาก็คงมีความตื่นเต้นมีและมีความประหม่าในระดับหนึ่ง
พอทีนี้ค่ะเขากำลังทำการลงจอดนะคะ ก็เรียกว่ามีสัญญาณเตือนเกิดขึ้น
อืม
เป็นการเตือนว่าเฮ้ยเครื่องบินอ่ะมันอยู่ต่ำเกินไป
อืม
นะคะ แล้วก็คือตอนนี้มันเหมือนมันว่ามันไม่ไม่มีแรงพยุงที่จะสามารถนำเครื่องลงได้แล้วกลายเป็นว่ามันมันแทบไม่ทันแล้วค่ะพี่โจฝั่งนักบินผู้ช่วยหรือเอ่อฝั่ง
อืม
instructor นะคะก็พยายามที่จะช่วยพยุงเครื่องค่ะแต่มันเหมือนมันช้าไปซะแล้ว
อืม
เครื่องบินค่ะก็เลยไปชนเข้ากับปลายรันเวย์ที่เป็นตรงบริเวณที่เขาเรียกว่ามันเป็นตัวกั้นน้ำอ่าเป็นตัวตัวกั้นน้ำกั้นเขื่อนกั้นน้ำแล้วกัน
อืม ก็คือรันเวย์เขาไปรันเวย์เขาอยู่สุดพอดีกับริมทะเลพอดีนั่นแหละ
นะคะ อ่า ได้คือไปชนปุ๊บค่ะ แล้วก็สะบัดไปในหืมรันเวย์คือเครื่องสะบัดไปตรงพื้นเลย
ก็คือหางหางเขาหลุดไปแล้ว
อ่า
หางเขาหลุดแล้วเครื่องเขาก็สะบัดซึ่งอัน่เนี้ยเป็นภาพที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นข่าวเพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่เรียกว่าไม่กี่ปี
ใช อืม
อืม
แล้วก็เครื่องก็เรียกว่าหักไปหลายส่วนเลยแล้วหลุดไปหลายชิ้นส่วนพอทีนี้ค่ะพอเครื่องแตะพื้นแหละจะเรียกว่าแตะพื้นไหมนะ
<laughs> แต่พื้นแหละก็คือจอดจอดนิ่งบนพื้นแล้วเรียบร้อย
อยู่บนพื้นแหละ อยู่บนพื้นแหละก็ทำการอพยพค่ะในระหว่างที่อพยพเนี่ยใช้ประตูได้แค่สามบานจากวันนั้นน่ะเครื่องบินลำนี้จะต้องมีสามารถใช้ประตูได้ถึงแปดบานในการอพยพแต่ประตูหลายบานค่ะก็อาจจะติดอุปสรรคในการจะเปิดหรือบางอันก็พังไม่สามารถเปิดได้เลย
อ่า บางอันพองตั้งแต่ตอนที่เครื่องยังไม่หยุดนิ่งแล้วก็ขวางประตูบานนั้นไปเลยตัวสไลด์อืม
อืม ซึ่งก็กลายเป็นว่าใช้ประตูได้แค่สามบานในการอพยพค่ะแต่ก็สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารได้ทันท่วงทีค่ะกลายเป็นว่าในไฟลท์วันนั้นค่ะมีผู้เสียชีวิตสามรายเป็นผู้โดยสารชาวจีนอายุประมาณ สิบห้าสิบหก
อืม
ปีเท่านั้นค่ะสามรายนะคะนอกนั้นค่ะก็ได้รับบาดเจ็บเรียกว่าบาดเจ็บสาหัสประมาณสี่สิบคนนะคะแล้วก็ผู้โดยสารอื่นๆค่ะก็คือรอดชีวิตทั้งหมดนะคะรวมถึงตัวนักบินแล้วก็ลูกเรือเนี่ยรอดชีวิตทั้งหมดแล้วก็เอ่อเหตุการณ์นี้ค่ะหลังจากที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยก็มีมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตค่ะเขาร่างเขากระเด็นออกมาแล้วก็ตอนที่พบศพนะคะก็คือเจอว่าร่างเขาเนี่ยเหมือนมีรอยรถทับ ที่ที่ผ่านตัวร่างค่ะ ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะเป็นรอยรถที่เขามาช่วย
อืม
ในการแบบดับเพลิงมาขนผู้โดยสารมาช่วยกันอพยพเนี่ย คือรถเนี่ยไปทับร่างของน้องคนนั้นค่ะ เขาก็เลยมาคุยกันว่า อ้าว แล้วคนที่โดนทับเนี่ย โดนทับจาก
อืมเสียชีวิตจากอะไรเสียชีวิตจากที่ร่างกระเด็นออกมา
สาเหตุเครื่องบินตก อ่า
หรือว่าเพราะโดนรถเหยียบ
ใช่
อืม
ซึ่งพอเขามาชันสูตรศพค่ะกลับพบว่าเขาเสียชีวิตตั้งนานแล้ว
อา
อ่า เสียชีวิตตั้งแต่ เอ่อ เครื่องบินตกแล้วนะคะ แต่ว่าพอด้วยความที่เวลาเขามาดับเพลิงแล้วมันก็จะมีโฟมครอบคลุมร่างกายอยู่ทำ
ก็คือทัศนวิสัยไม่ดีแหละ
ทำให้ทางฝั่งคนขับเนี่ยไม่เห็นร่างของน้องก็เลยไปเหยียบทับอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
ส่วนผู้โดยสารผู้หญิงอีกคนนึงค่ะ ตรวจสอบพบว่าตัวเธอไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ทำให้ถูกเหวี่ยงออกมากระเด็น ตอนที่แบบว่าเครื่องมันเหวี่ยงตัวเองเนาะ
โอ้โฮ
มันก็เลยโดนเหวี่ยงออกมาจากเครื่องบินค่ะ แล้วก็ตกกระแทกพื้นเสียชีวิต
นี่แหละนะ เขาถึงบอกว่าให้คาดเข็มขัดไว้
เขามาตรวจสอบตัวที่นั่งของเอ่อน้องคนนี้เช่นเดียวกันก็พบว่าเธอไม่ได้รัดเข็มขัดเหมือนกันทั้งสองคนเลย
อืม
ทีเนี้ยเขาก็เลยมา investigate กันว่าเกิดอะไรขึ้นณวันนั้นค่ะ เอ่อพอ investigate เนี่ยก็มีการเรียกนักบินมาคุยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะก็คือทุกอย่างมันเคลียร์หมดเลย ฟ้าเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์แล้วทำไมทำไมมันถึงเกิดอุบัติเหตุได้พอทีนี้ค่ะเอ่อเรียกนักบินมาคุยแล้ว
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นคนลงจอด เขาก็ได้ให้การว่าเขามีความตื่นเต้นในการที่นำเครื่องลงจอด เพราะว่ามันเป็นการลงจอด manual ทางฝั่ง investigation ก็เลยสงสัยว่า เอ้ยทำไมต้องตื่นเต้นด้วยล่ะ ในเมื่อ manual มันก็เป็นเรื่องที่นักบินจะต้องสามารถ
เป็นเรื่องปกติที่จริงแล้ว
ลงจอดได้อยู่แล้วใช่ไหมคะอืมแล้วก็ตัว glide slope พังก็น่าจะต้องลงจอดได้อยู่แล้ว เขามาดูประวัติแล้วก็สืบเพิ่มเติมค่ะ กลับพบว่าเขามีประสบการณ์บินมาเยอะจริงๆ เก้าพัน กว่าชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็เคยเป็นกัปตันมา สามพัน กว่าชั่วโมงเลย แต่ค่ะ เขาเคยบินเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี่ย เคยบินจริง สามสิบสาม ชั่วโมง อีก สิบ ชั่วโมงน่าจะเป็นแบบบินซิม
ก็คือบินในซิม
บินในซิมใช่ไหมคะ
ก็เรียกว่าทั้งเครื่องใหม่ แล้วก็เขาไม่ได้มาสนามบินนี้นานแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีความคุ้นเคยกับสนามบินอีกหนึ่งอย่าง
อืม
ตัวเขาเองก็ไม่ได้คุ้นกับเครื่อง แถมต้องมาเจอวิธีการบินที่เขาไม่คุ้นอีก
เห็นว่าสายการบินเอเชียนาค่ะ จะเน้นให้ฝั่งนักบินค่ะทำการลงจอดแบบ auto เป็นอัตโนมัติซะส่วนใหญ่
อื
อืม
ม
จะไม่จะบอกเหมือนเหมือนเป็นการสอนนักบินเลยว่า ถ้าไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ให้ลงจอดอัตโนมัติให้ได้มากที่สุดทำให้นักบินไม่ค่อยคุ้นชินกับการทำการลงจอดแบบ
โอ้โฮ
manual แล้วก็ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ฝั่งกัปตันที่มานั่งเป็นนักบินผู้ช่วย ซึ่งเขาเป็น instructor ในวันนั้น
อืม
เราอาจจะมองว่าโอ้เป็น instructor เลย เขาเป็นครูฝึกเลย ก็น่าจะประสบการณ์โชกโชน ถามว่าประสบการณ์โชกโชนไหมโชกโชนค่ะ แต่เขาเนี่ยเพิ่งเริ่มมาเป็น instructor ใน flight นั้นวันแรก
เป็นลูกศิษย์คนแรก
อ่าคนนี้เป็นลูกศิษย์คนแรกของเขาเลย
อืม
และก็เลยคาดว่าน่าจะทำให้เขาเนี่ยเอ่อมีความเขาเรียกว่ามี reaction ตอบโต้ช้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
อืมก็เลยเป็นสิ่งที่เอ่อเขามา invest แล้วว่าโอเค มันน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ทีนี้ย้อนกลับไปในเหตุการณ์นั้นค่ะ ก็คือตอนระหว่างที่กำลังนำเครื่องบินลงเนี่ย กัปตันเนี่ยเอ่อเขาด้วยความที่เขากด manual เองนะคะเขาดันไปกดโหมดที่เรียกว่า Flight Level Change ในจังหวะนั้น อันนี้คือมันมันไม่ควรกดหรือว่ายังไงบ้างคะ
คือลักษณะการเปลี่ยนความสูงของเครื่อง Boeing มันจะมีหลายโหมดนะครับ แต่ว่าที่concern กับตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ สอง โหมดด้วยกัน โหมดอันโหมดแรกคือเรื่อง Flight Level Change ใช่แหละ ซึ่งเป็นโหมดที่พอกดไปปั๊บ เครื่องมันจะทำการเปลี่ยนความสูงให้อัตโนมัติตามค่าความสูงที่เราตั้ง โดยที่ถ้าเป็นการสมมุติถ้าเป็นการไต่เครื่องก็จะดัน power ไปสุดเลย แล้วก็จะมีการเรียกว่าควบคุมความเร็วของเครื่องบินของตัวเครื่องบินเนี่ยด้วยมุมองศาของการ pitch หรือการแบบว่าเงยหัว ก็คือถ้าเกิดยิ่งเงยเยอะความเร็วมันก็จะลดลง ถ้าถ้าเงยน้อยความเร็วมันก็จะสูงขึ้น หรือในกรณีอย่างเงี้ยในเวลาที่เราทำการลดความสูง พอเรากด level change ปั๊บที่ความสูงต่ำกว่า เครื่องก็จะลด power หรือลดกำลังเครื่องยนต์ลงมา อยู่ที่ต่ำสุดเป็น idle เพื่อให้เครื่องบินสามารถลดความสูงลงมาได้ แล้วก็มีการควบคุมความเร็วเหมือนกันเลย ด้วยการเงยหัวกดหัว กับอีกโหมดหนึ่งคือโหมดเอ่อ vertical speed โหมด vertical speed อันนี้เป็นโหมดที่นักบินจะเป็นคนกำหนดค่าอัตราการเปลี่ยนความสูง ว่าต้องการแบบว่าเปลี่ยนด้วยอัตรา พัน ฟุตต่อนาที หรือแค่ ห้าร้อย ฟุตต่อนาที ทีนี้ตอนนั้นที่เขาเซตเป็นตัว flight level change นักบินด้วยความที่รู้สึกว่าเอ้ยเขาต้องการให้เครื่องมันรีบลงแล้วแล้วก็รีบตัดลงมาด้วยเขาก็เลยควบคุมตัว thrust idle ลงมาเอง ทีนี้พอการควบคุมตรงนี้ลงมาเองเนี่ย ตรงนี้มันเป็นเรียกว่าเป็นจุดที่ต้องระวังในระบบ automation ของ Boeing ก็คือพอนักบินมีการคว้าตัวตัวตัวกำลังเครื่องยนต์เนี่ยแล้วตัดลงมาเองเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดโฮซึ่งโหมดโฮตรงนี้มันคือโหมดที่บอกว่าตัวเครื่องบินไม่ได้เป็นคนควบคุมกำลังเครื่องยนต์แล้วนะ แต่ว่ามันจะโฮอยู่ที่ค่าที่นักบินเซตไว้ ซึ่งตอนนั้นนักบินเซตไว้ที่ต่ำสุด
อืม
พอมันไม่มีกำลังเครื่องยนต์speed หรือความเร็วของเครื่องบินมันก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนมันเริ่มหมดแรงละไม่มีไม่มีแรงละ
อืม
มันก็เลยเครื่องมันก็เลย drop ลงไป พอเรานักบินมารู้ตัวอีกที มันก็แทบจะสายเกินไปแล้ว เพราะว่าการที่เราจะยัดกำลังเครื่องยนต์กลับขึ้นไปใหม่ ขณะที่เครื่องบินมีความเร็วต่ำมากๆ คือเครื่องบินมีพลังงานต่ำมากๆ จนแบบจนไม่มันมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้ว มันเครื่องก็เลยยังคงที่จะตกลงต่อไปจนถึงพื้น
อืมเอ่อเคสเนี้ยค่ะตอนที่นักบินเนี่ยเอ่อกดตัว Flight Level Change นะคะแล้วก็ทำการปฏิบัติการบินอยู่อะไม่มีการคุยกับทางฝั่ง ของ instructor ด้วย
อืม
คือเหมือนเขาไม่คุยกันด้วยค่ะทำให้เหมือนอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รับทราบว่าเกิดอะไร
เนี่ยแหละมันเลยไม่มีการ cross check กัน
ขึ้น แล้วก็หลังจากเคสนี้ที่เกิดขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้มีการทาง Asiana ค่ะ มีการฝึกนักบินให้รู้จักวิธีการลงแบบ manual ให้มากขึ้นเข้าไปอีก เพื่อฝึกว่ามันจะต้องสามารถลงแบบเอ่อ manual flight ได้ด้วย
และต้องมีการเรียกว่ามีการฝึกในเรื่องของการเข้าใจระบบ automation และก็การใช้งานระบบ automation ใหม่ เพราะว่าอันเนี้ยมันเกิดจากความเข้าใจผิดหลาย ๆ อย่างทำให้นักบินที่นักบินพอนักบินเข้าใจว่า ฉันไม่ได้เป็นคนไปปลดมัน ฉันไม่ได้ทำให้มันเกิดการโฮแล้วก็คิดว่าระบบมันยังคงมี auto throttle ที่สามารถที่จะเร่งกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัติให้เราได้อยู่อะไรประมาณนี้ทำให้นักบินเรียกว่าชะล่าใจแล้วกัน แล้วก็คิดว่าระบบ automation มันยังทำงานให้เขาอยู่แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่มันไม่ใช่
อืมแล้วก็ฝั่งทางครูการบินเองเนี่ยก็มีการปรับปรุงหลักสูตรเหมือนกันค่ะว่าให้ฝั่งครูการบินที่เป็นครูการบินหน้าใหม่เนี่ยอาจจะต้องได้รับการประเมินจากครูการบินอาวุโสก่อน
อืม
ถึงจะสามารถมาเป็นครูการบินแล้วก็ดูแลลูกศิษย์โดยที่โซโล่ได้ประมาณนี้
อืม
ค่ะ และก็เนี่ยแหละคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังดีนะว่า flight นี้สูญเสียไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมาก แต่ก็ยังมีการสูญเสียอยู่ดี
อืม ใช่ แล้วก็สงสารด้วยเป็นน้องน้อยๆตัวน้อยๆจะไปทัศนศึกษา น่าจะกำลังมีความสุขสนุกสนานอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ ใกล้ถึงแล้วจริงๆถึงบอกว่าการบินนี่แบบมันเป็นช่วงที่เรียกว่าคับขันทุกช่วงเวลาแหละ
อีกหนึ่งนาทีเอง อืม
อะไรก็มันก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะ
แต่ฝั่งลูกเรือเนี่ยเราก็จะโดน train มาตลอดเลยว่าช่วงที่ไม่ควรติดต่อนักบินคือช่วง take off คือเครื่องกำลังขึ้น
ใช่
หรือช่วงระหว่างเครื่องกำลังลง
เพราะมันเป็นช่วงที่นักบินมี high workload มาก ๆ คือนักบินแบบงานยุ่งมากทุกอย่างจะแบบชุลมุนไปหมด ทั้งต้องติดต่อหอควบคุมเครื่องดูค่าต่างๆ คอยดูทุกอย่างเพื่อให้มันปลอดภัย คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเออลูกเรือจะไม่ติดต่อเข้ามา นอกจากแบบเคสที่แบบฉุกเฉินมากๆ เรื่อง safety ในห้องในห้องโดยสารละไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้
อ่า อย่างเคยได้ยินมาก็อาจจะเป็นแบบอ่ามีคนจะเสียชีวิตกำลังเครื่องกำลังขึ้นหรืออาจจะต้องปั๊มหัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื ม หรือเจอวัตถุต้องสงสัยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็อาจจะเป็นเคสที่แบบอ่ะเขาก็บอกว่าโอเค
อ่า
มันสำคัญแหละก็ติดต่อมาได้ แต่ถ้าเป็นเคสอื่นๆที่ไม่ได้ฉุกเฉินอะไรมาก ไม่ได้แบบว่าต้องเร่งรีบอะไรมาก เขาก็จะไม่ติดต่อเข้ามา
ใช่และนี่แหละค่ะก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้พวกเราเรียนรู้ว่าเอ่อทุกการเดินทางเนาะถ้าเราแบบว่าฝึกซ้อมฝึกฝนเป็นอย่างดีเนี่ย
อืม
มันก็จะสามารถพาผู้โดยสารเอ่อไปถึงปลายทางได้อย่างปลอดภัยนะคะแต่ใดๆแล้วเนาะจากที่พวกเราเล่ามาทั้งหมดเราสองคนเป็นคนที่หลงไหลเรื่องของการบินนะคะอาจจะมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วย
คือจริงๆจะบอกว่าเคสเนี้ยเป็นเคสที่ข้อมูลเยอะมาก นี่ก็พยายามเล่าแบบรวบๆเพื่อให้เข้าใจง่ายและทุกคนแบบสามารถที่จะ เห็นประเด็นได้ว่าข้อผิดพลาดมันเกิดจากตรงไหน แล้วก็ให้รู้ว่าจากข้อผิดพลาดเหล่านั้นน่ะมันมีการแก้ไขปรับปรุงยังไงในเรื่องของการ training และอะไรอื่นๆก็ตาม
ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราอาจจะติดตามช่องของของพวกเรามานานเนาะ Error มานานนะคะ จริงๆคือเป็นช่อง Crew Wings พี่มีนาสอนแอร์นะคะ <laughs> อ่ะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามีนาเปิดสถาบันสอนเตรียมแอร์โฮสเตสแล้วก็สจ๊วตชื่อ Crew Wings นะคะเพื่อที่จะเป็นแอร์เป็นสจ๊วตเนี่ยบางทีเราเจอกรรมการเนาะกว่าจะสัมภาษณ์แต่ละด่านได้เนี่ยมันก็เรียกว่าสัมภาษณ์กันยากมากๆ ทาง Crew Wings เนี่ยเราก็จะช่วย train น้องๆในการเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ให้แบบตรงใจกรรมการที่สุด
อืม เรียกว่าให้คำแนะนำในแต่ละสายการบินเลยก็ว่างั้น
อ่า ใช่ก็สามารถเอาไปมาเรียนเนี่ยแล้วก็เอาไปสมัครได้ทุกสายการบินเลยนะคะแล้วก็เราจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อสายการบินอยากได้แบบไหนอะไรที่เราควรพูดหรือไม่ควรพูดแต่ว่าไม่เคยสอนให้ใครท่องจำนะแต่เป็นการทำความเข้าใจแล้วก็ดึงจุดเด่นของน้องๆแต่ละคนมาต่างหากนะคะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะเป็นลูกเรือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือสจ๊วตก็ตามก็มาปรึกษากับพี่มีนาที่ Crew Wings ได้นะครับ เพราะว่าพูดเลยว่าในตอนนี้และปีหน้าและปีถัดๆไปคือทุกสายการบินเปิดรับอีกเยอะแน่นอน
ใช่ขนาดเอ่อปีที่ผ่านมาเนาะก็คือมีเอ่อแอร์สจ๊วตมารับทุกเดือน
อืม
เดือนนึงนะมีอย่างน้อยๆห้าถึงสิบห้าสายการบินมาเปิดรับเลย
แล้วก็ติดปีกไปกันเยอะด้วย
นะคะ ใช่ดังนั้นค่ะไม่ควรรอช้าเพราะว่าปีสองพันยี่สิบหกนี่โอ้โหสายการบินจะมารับอีกเยอะเลยนะคะดังนั้นใครสนใจก็ทักมาที่ช่องทางของ
นะครับ
Crew Wing ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ Error ของเราก็น่าจะให้ข้อมูลไปครบถ้วนแล้วสำหรับใครที่อยากจะติดตามพวกเราค่ะก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามได้แล้วก็มาเจอกับพวกเราใน อี พี ถัดไปได้เลยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย